กราบสวัสดีมิตรรักแฟน nikke วันนี้เราอยู่กับร้าน Chatime เรามาซื้อชานมไข่มุก2แก้ว ไอคนที่อยู่ตรงนั้นมันคือเพื่อนผม ผมฝากมันซื้อแต่ผมไม่ได้กินง่ายๆคุณอยากได้ของแถมนั่นแหละ อันนี้คือรูปที่ฝากมันถ่ายนะ ประมาณนี้ เอาไปสุ่มกาชากันทุกคนไป
ทองว่ะทุกคนทองว่ะ หรือเกมนี้โอ้ ฮึบอ่ะสวัสดีครับวันนี้ก็มาสุ่มกาชาในเกมnikkeกันอีกทีหนึ่งนะ วันนี้เรามีโลจำกัดหน่อยเพราะว่าเราจะมาหาตัวที่จำกัดมาก เพื่อที่จะรอตัวที่มันเป็น tier ที่โคตรสูงอ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอไปแลกตัวมาก่อนตัดไปแลกตัวปุ๊บ เอาละมาครับมาครับสวัสดีครับผมกลับมาแล้วทีนี้อีกไอดีหนึ่งนะไอดีนี่คือเราไม่มีตัวอะไรเลยนะ เราไม่มีตัวหน้าตู้ที่ของอีเวนต์นี้สักตัวหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะมาสุ่มกันนะแปลได้ไรแล้วผมยังได้จะตัวนี้
あらあら。
ตัวนี้ออกไม่ออกไม่รู้อะรู้แต่ สุ่มๆอันนี้คือไอดีหลัก โอเคไอดีผม ส่วนนี้ก็เป็นไอดีเพื่อนยกให้เพราะว่ามันไม่เล่นแล้วผมก็เลยมาเล่นแทน ถ้าเกิด มันทำอย่างนี้ได้นะกูกดไปนานแล้วไปขึ้นอย่างนี้ ม่วงมาตั้งแถว เฮ้ยอาจจะออกทองก็ได้ใครจะไปรู้ เฮ้ไม่มีวัทุกคน
Nice to meet you.
ไม่มี
Soldier of
เฮ้ย ยังไง ทองหรือไม่ทองหรือไม่ อ้าวม่วงอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้กูตาฝาดเห็นทองปะ ตาฝาดแน่เลยไม่เฮ้ย10 โลกูไม่ออกเลย เอ้ยเพิ่ง10 โลนี่คือโลที่30ถ้าไม่ออกก็คุ้มไม่ได้เฮียแล้วแหละ ไม่ได้ก็ต้องไปฟาร์มเก็บเพิ่มแล้วแหละตัวมันเข้าอ่ะ หายสีทองมาทุกคนโอ้มันน่าจะออกให้แล้วแหละผมหมดไป30 โลแล้วแหละตรงนี้ ตัวสุดท้ายได้ป่ะทุกคน รุ้นไป พร้อมๆกันนะเหมือนขอโทษนะคุณตัดไปตรงที่ไอตัวสีทองออกเลยแล้วกันนะ
What are your orders? Nice.
I may be.
เฮ้ยไม่ต้องตัดเพราะมาถึงแล้วขอให้เป็นหน้าตู้ยังเป็นหน้าตู้กูขาดทุนนะครับโอ้โห
A joyous boss in a swimsuit?
เอาหน้า ตู้ โคตรเจ๋ง
I can safely say this is a privilege given only to you, mister.
very good very good โอเค good job man โอเค เอาเมาส์กูหายเอาอย่างนี้ โอ้โห20 โลตามจริง มันจะสุ่มอะไรออกได้ แต่ถ้าสุ่มทีละโลมันก็ไม่แน่นะ อาจจะได้ตัดเอาเนี่ย เอ้ย5 โลเต็มที่5 โล5 โลเดี๋ยวถือว่าไม่หนักไม่หนัก โอ้โห เห็นไหมนะ
Look at that mother.
เป็นยังไงล่ะครับ โลเดียวก็ยังออกทองได้ Good job man very funny ไม่ใส่แว่นอ่ะใส่แว่นดูเห็นไหมนะ ตู้
I've prepared an outfit perfect for welcoming the summer.
เห็นไหม
I hope it pleases you.
หน้าตู้ ชัดไหมโลเดียว limited หน้าตู้ โลเดียวออก มีอยู่จริง อ่ะฮะ เฮ้ยใครจะไปคิดว่าโลเดียวมันจะออกวะ โอ้ตัวนี้ โลเดียว ออกไม่ออก ผมมีให้คุณ10 โล อย่างน้อย1 ใน 10 โลมันก็ต้องมีสักโลออกปะ เอาไหม ไม่ออก มันจะเป็นไปได้ไงว่าโลเดียวออก เฮ้ยเราต้องกดไปทีละอันด้วยถ้าเรากดตรงนี้มันอาจจะมีการเกิดความไม่เสถียรของดวงนะ ออกมาสีฟ้าออกมาเร็วๆถ้าม่วงแสดงว่าทองใกล้มาแล้วเชื่อป่ะ จริงไหมไม่ขี้โม้เชื่อดิ จริง เปล่าวะ มาเริ่มดวงสับสนเอ้ยดวงเริ่มสับสน
Soldier OW.
ครับ โอเคเราได้ตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อย เรายังมีไอ้นี่ด้วยป่ะนี่ไงล่ะ กดเลยเนี่ย
I see you're a man.
นี่เป็นของทองเอาไม่ต้องสุ่มนะ เอาสุ่มดีกว่ามี900 อันเลยนะเฮ้ยมันจะต้องออกของทองไปเชื่อไหม ของทองมันจะออกกันมาโอ้ย1 2ไปกันนะของทองลงดีลงดี ฟึบ นี่ไงของทองเห็นไหมบอกแล้วออกแน่นอนโอ้ยอะไรสักอย่างคริสตัลเขาเรียกว่าคริสตัลอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็จะสุ่มเหมือนกัน อุ้ยของทองออกว่ะอีไลออนว่ะทุกคนผมคิดว่าตัวอะไรวะเฮ้ยไม้จะตก ปัดเฮ้ย
Do you wish to wear the crown?
ตัวอะไรไม่รู้คลิปนี้บอกเลยว่าเราจะสุ่มทีละอันนะถ้าสุ่มมันไม่ลุ้น อุ้ยตัวเมตาว่ะเอาเรื่อง ไม่แน่ใจ อุ้ยหน้าตู้ไม่เคยได้แสดงว่าดวงอย่างดี อุ้ยนี่ มันตัวเก่าอะ
Work alone won't get you to the top.
AD ผมที่โดนลบไปนี่ โอ้โหเอาเกลือเอาเกลือไม่เหลือละหมดละหมดละ โอ้ย มันไม่ใช่อุ้ยไม้ตกไม้ตกโอ้โหเชีย อ่ะมาโอเคครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราทำการสุ่มแม่นางคนนี้ได้ใน1โล1โลจริงๆผมก็ได้ไปเล่นอีเวนต์แล้วก็แลกของมา ประมาณนี้80โลตอนนี้มี72ป่ะสุ่มไป2โล ใน1โล1โลแรกโลที่2มันจะออกนะ เราจะข้ามตัวนี้ไปเราไม่ต้องเปิดดาว ฟรีๆกันรู้ป่ะ ผมจะไปตามหา ตัว นี่ แล้วก็ผมจะมาตามหาตัวนี้ แต่อันดับแรกเราก็ต้องมาเปิดมาด้วยไอ้นี่100 โลแบบหัวใจฟรีๆ นี่เอามือมาถูแบบนี้ ฮ่าโอ้โหโอเค อันนี้คือการสลัดดวงทิ้ง
Your orders, please.
โอเค นี่ ใคร เดี๋ยวไม่เชื่อกันว่า แบบไอ้ที่นี่แม่งตัดไงไอ้ที่แม่งไม่ได้แล้วแม่ง ตัด มาเราจะเปิดด้วย10โรแรก กระชาก กระชาก ดูมือมันไม่เห็นว่ะมันมืดว่ะ ดูมา พร้อมแล้ว เดี๋ยวผมจัดไมค์กันโอเคครับท่านผู้ชม ก้มนิดหน่อย พอดีว่าไมค์มันต่ำ เราจะลากขึ้นไปฟึบ 20 โลไม่ออกผมไม่เอาผมจะไปเอาตัวเสื้อดำครับข้ามเลย
Right. I promised to meet with my new teacher today.
มา ตัว limited 1 โลออกแต่ตัวที่เป็น limited แม่ง1 โลไม่ออก10 โล ขอสีทอง แฮ่ มันไม่ออกว่ะทุกคน เอาละกู หายแล้วกู ให้สุดๆ30 โล
What are your orders?
30โลไม่ออกไม่เอาก็ได้วะไปเอาตัวเสื้อดำ อันนี้คือ10 โลสุดท้ายแล้วไม่ออกคือกูไม่เอาแล้ว ให้สุดๆแล้วไป เหลือทองว่ะทุกคนทองว่ะ เฮ้ยเกมนี้โอ้3 ทองด้วย เอาดิ ยังไงล่ะ
Baby you baby you ฉัน
เฮ้ย
ตกหลุมรัก
หน้าตู้
Playing in the water
ว่ะ
เธอแล้วและชอบก็ชอบ
is fun and all,
ขอแบบ
ก็ชอบ
but be
เบิ้ล
ก็ชอบ kiss me
careful not to tire
บึ้มแบบ 3 ได้ไหม
baby
yourself out.
จะให้เธอไปคนเดียวเธอเป็นที่หนึ่งในโลกมันรักเธอจังเลย
เมานะนี่เมานะ เอ๊ ไม่ออกว่ะ
Nicely done. Where to next?
ตัวอะไรตัวอะไร ยังว่ะยังว่ะ
This shot will make you stronger.
3 ทองนะ3 ทองนะ แล้วว่ะเซอร่าว่ะคุณก็จะคิดว่าหน้าตู้เดิมหรือเปล่า ไม่เฮ้ย
Playing in the water is fun and all,
หน้า ตู้ว่ะ
but be careful not to tire yourself out.
ไอคนนี้มันเอา เรื่องว่ะ
<laughs>
เฮ้ยปะจิมปะจิมอ่านว่าพิวจิมเดี๋ยวผมเรียกจะปะจิมนะ ทะลุตู้ปะเนี่ยอ๋อไม่
Get behind me, you weaklings!
คนนี้แม่งโหดอันตรายว่ะ
This
ข้ามไปเลย
Your
เฮ้ย บนปุ๊บออกปั๊บ วาจาศักดิ์สิทธิ์ว่ะ พี่เค เอาเรื่องจัด มาทีนี้เราเสร็จ quest ตรงนี้แล้วก็จะมาสุ่มนี่ต่อนะ เลยอันนี้ผมมีแล้วไม่สุ่มนะ มาแล้วมาสุ่ม คนนี้กันเถอะ 10 โลแรก10แรก ดูเมาส์นะ กดเลยอ่ะกูบอกไม่ได้ตัดต่อยังไงล่ะคือใครไม่เชื่อไง อาจจะบอกตัดต่อเปล่าทำไมออกง่ายไง แฮ่ เฮ้ย10โลแรกมันก็ไม่ออกแล้วช็อตให้กูไหมเนี่ย ไม่ช็อตด้วยว่ะข้ามเลย เดี๋ยวคลิปมันยืด เดี๋ยวจะมีอีกทีนึง อ้าว20 โล ออกไม่ออกออกไม่ออก ดันขึ้นไปเลยครับดันขึ้นไปเลย กระชาก มันจะดึงไง กูว่ากูบ้าแล้วแหละ เมาส์มันจะไปดึงอะไรบนนี้ได้ ไอ้20 โลไม่ออกเขาได้กูก็ยังดีนะทุกคน แต่มันจะไม่ช็อตด้วยนะเนี่ย ที่หายแล้วกู ซัดไปไร ไม่เป็นไรเราฟาร์มเพชรได้ มา อันนี้30ใช่ไหม ถ้าไม่ออกอาจจะได้แลกนะถ้ามันเสียเพชรไปมากกว่านี้ แต่ไม่เราจะสุ่มจนกว่าถึงจะออกแฮ่ กูเริ่มคิดแล้ว คิดผิดคิดถูกมาถูกไปเนี่ยไม่เป็นไร เอาตัว limited มากูก็ชิบหายอ่ะ
This shop will make you stronger.
ทันแหละ ข้ามเลยครับ ท่านผู้ชมข้ามเลยครับเหมือนได้ก็ข้าม
I'm Neon.
ขอแบบสุดๆไปให้สุด มาขนาดนี้หยุดไม่ได้แล้ว ลากขึ้น อ้าวเอาแล้วกูเฮ้ย มีสีทอง มีโอกาสที่จะออก
Nicely done.
หน้าตู้
Where to next?
จริงหรือไม่กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
Ah, right. I promised to meet with my new...
เอาละครับ โอ้ยแต่อันนี้มัน มากับดวงว่ะแต่ว่าดวงมันจะเล่นแรงไปหน่อย
Nice to meet you.
เพราะว่ามันเล่นเอาหน้า ตู้มา2 ตัวเลย
Soldier FA. Oh.
เฮ้ยซากุระต้องเป็นตัว ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ โอเค
Edania's boss in a swimsuit? I can safely say this is a privilege given only to you, mister.
เป็นไงครับท่าน ผู้ชม ไม่ได้ตัดต่อ ผมไม่ได้ตัดต่อ โอเคครับถ้าไม่ได้ตัดต่อนะฮะนี่ไงเฮ้ยมันเป็นตัวเลยไม่ได้ตัดต่อนี่ อันคัด ไม่ได้ตัดต่อ โอเคเดี๋ยว ตัดไปตอนไอ้นั่นสิ อันนี้นี่ เท่าไหร่ อุ้ย 15,000
I'm sure, Commander.
นี่ไงเขาไม่ต้องแลกไม่ต้องแลกแล้วก็ไม่ต้องแลก แต่ตอนนี้คือเหลือ10 โลกับ 5,700 เพชรอาจจะไม่ออกหน้าตู้ก็ได้เราจะ ไหนๆก็มาละอ่ะ เปิดให้เลยแล้วกัน ขอสีทองแล้วกัน มีอยู่800กว่าอันมันต้องออกสักอันละวะกดปื๊บ เฮ้ยไม่ออกทองว่ะแต่นี่คือการันตีว่ามันมีอะไรบ้างในตู้ปู เฮ้ยออกทองว่ะทุกคน ไป เฮ้ย
Coco the Maid Leader at your
เมดว่ะทุก คนเมด หาไม่เจอแล้วก็นี่2โอเค แล้วก็อันที่2ก็อยู่นี่ เป็นไงเราโอ้โหโคตรอันตราย
I pray that It will come. But if you ever fall down straight to the bottom and you can't get back where you started any place, anytime, you gotta know for you I'll fight. Where you wanna go?